คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรมาแน่วิ่งบนสูตรที่สองอันนี้เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับมาหลายงวดแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับตรงสูตรนี้เราแสดงให้เห็นเพียงเจ็ดงวดเท่านั้นนะครับเริ่มตั้งแต่สิบเจ็ดมกราคมครับเรามาดูวิธีการคำนวณกันละกันนะครับ วิธีการคำนวณครับคือหลักสิบครับของเราที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยครับ บวกด้วย หลักสิบของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งครับบวกด้วยหลักร้อยของสามสามตัวหน้าครั้งที่สองครับ บวกรวมกันครับได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดคงที่ครับเท่ากับหนึ่งครับ บวกหนึ่งคงที่เท่ากับสองครับหนึ่งและสองตัวเลขใดจะมาในเลขวิ่งบนนะครับ งวดถัดมาครับออก หนึ่งกุมภาพันธ์ครับออกห้าแปดหนึ่งสองสองเจ็ดและศูนย์หกครับ สอง วิ่งมาทั้งหลักอ่าวิ่งมาทั้งหลักร้อยหลักสิบเลยเห็นไหมครับสองตัวเลย อ่ะเรามาคำนวณกันต่อนะครับ อันเดี๋ยวผมชี้เป็นหลักแล้วกันนะครับคุณดูตามนะเดี๋ยวผมชี้แล้วกันนะครับหลักสิบครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักสิบครับ บวกด้วยหลักร้อยครับได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกแปดคงที่ครับเท่ากับสองบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสามครับได้สองและสาม ตัวเลขใดจะมาครับในงวดถัดมาเรามาดูนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามและเก้าสี่ครับ สองและสามเห็นไหมครับ เลขสามวิ่งเข้ามาในหลักหน่วยครับของเลขวิ่งบน นะครับมาคำนวณกันต่อนะครับ หลักสิบครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักสิบครับบวกด้วยหลักร้อยครับ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสิบห้า สิบห้าบวกแปดคงที่ครับเท่ากับสามบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสี่ครับ เลขสามวิ่งเข้ามาในงวดถัดมาครับ เข้ามาในหลักสิบเลย เห็นไหมครับของหนึ่งมีนาคมครับ หนึ่งมีนาคมเรามาคำนวณกันต่อครับหลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยครับ บวกด้วยหลักสิบครับบวกด้วยหลักร้อยครับ บวกด้วยนำผลลัพธ์มาบวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดคงที่ครับเท่ากับห้า บวกหนึ่งคงที่เท่ากับหกครับห้าและหกตัวเลขใดมันจะมาในเลขวิ่งครับ ครับเลขหกครับ วิ่งเข้ามาในหลักหน่วยครับปรากฏในหลักหน่วยของงวดถัดมาของสิบหกมีนาคมครับ เรามาดูนะครับหลักคำนวณกันต่อเลยหลักสิบครับคือสี่ครับหลักหน่วยคือหกครับ นำผลลัพธ์มาบวกรวมกันครับบวกด้วย อ่าหลักสิบครับ บวกด้วยหลักร้อยครับ ได้เท่ากับยี่สิบครับ ยี่สิบบวกแปดคงที่ครับ เท่ากับแปดครับบวกหนึ่งคงที่เท่ากับเก้าครับ ได้แปดและเก้าตัวเลขใดจะเข้ามาครับ จะเป็นเลขวิ่งของสูตรนี้ เลขเก้าครับวิ่งเข้ามาในหลักสิบครับเห็นไหมครับ ของสิบหกพฤษภาคมที่ออกศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้าและสอง สองครับ เรามาคำนวณกันต่อนะครับ หลักสิบครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักสิบครับบวกด้วยหลักร้อยครับ ได้เท่ากับยี่สิบหกครับยี่สิบหกบวกแปดคงที่ครับเท่ากับสี่ครับบวกหนึ่งคงที่เท่ากับห้าครับ ตัวเลขใดจะวิ่งเข้ามาครับเลขห้าครับ วิ่งเข้ามาในหลักร้อย เห็นไหมครับ หนึ่งมิถุนายนนะครับในส่วนของ คำนวณกันต่อนะครับในงวดที่เรารอคอยกัน
สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมาก
นะครับที่จะไปต่อ นะครับหลักสิบครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วย หลักสิบครับบวกด้วยหลักร้อยครับ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดคงที่ครับเท่ากับสองบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสาม สองและสาม ตัวเลขยังคงเดินดีอยู่หรือเปล่าสำหรับสูตรนี้ นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามถ้าคุณกดติดตามคุณจะสามารถเห็นได้ทุกๆสูตรเพื่อนำมาประกอบการตัดสินใจนะครับ ตัวเลขนี้เป็นวิธีการคำนวณเป็นการคำนวณเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยอย่าเก็บไปคนเดียวนะครับผมเชื่อว่าการแบ่งปันจะทำให้ท่านเป็นเศรษฐีโดยเร็ววันได้ไวขึ้นครับ ครับสวัสดีครับ